นี่ไปครับพี่ ครับพี่ อ่า ห้องนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็เอาผ่าบัตร ไว้สุดเลยยับไปอีก ลงเลย เออ มาปิดไว้เด้อ อ่า เออผ่านอ่าไม่ที่เขาสั่งรายการไปน่ะมีอยู่เนาะมีบางส่วนบ่
เจ้า มีมีบางส่วนคือไม่สิบแปดนะเขาว่าก็มีห้าเมตรอย่างบอก
อ๋อโดยโดย
เอาห้าคูณสิบห้ายาวหกเมตรก็มีห้าเมตรก็มี
โดยโดย แล้วก็เสาได้บัดนี้อ้ายประมาณจักมื้ออ้ายกะว่า
เสานี่ยังบ่มีเสานั้นมีแต่ว่าสิบสี่คูณสิบสี่ยาวสามเมตรห้าเพราะว่าบาบิลี่เพิ่นสร้างแบบนั้นแต่ว่าสิสร้างให้ก็
อ่า อืม
ก็สิบ่โดนดอกคำมันแดงเขาเฮ็ดให้นะประมาณอยู่สี่ห้ามื้อ
โดยโดย อ๋อโอเคเอาซำบัตรเสามาแล้วจังเอามาพร้อมกันก็ได้อ้ายล่ะอ้ายโทรแจ้งเฮาอีกเทื่อนึงบัตรได้เครื่องครบแล้วเนาะ
ได้ดีแม่
ไปดี
<laughs>
เลย
จะกินข้าวหรือบ่
แม่เฮ็ดกา ฮะ
จะกินข้าวหรือบ่
แล้ว
กินยัง <laughs>
ฮะ
โดย
อืม อัพ อ้อ อัพ อ้อ หนักหลาย โอ้ยังบ่ล้ม หนึ่งสองสามอึ๊บ อืม ทบมาดิ มาพี่น้องเลยเนาะฝนก็เศร้าแล้วเนาะเมื่อกี้ถ้า ฝนหยุดตกพี่น้องฝนมันตกลงมาบัดนี้มีแต่สิหาบอลเก็บเอ่อไม้เชื้อราก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สิขุดเนาะ เอาพี่ก่อนเสียมีมีไม้ห้องบ่ มีไม้ห้องบ่
นะ
ไม้เอาห้องนะ
บ่มี
ฮะ
บ่มี
บ่มีบ่ เอาไม้ซ้ำนี่ก็ได้นะ เสียมาห้องอะไรนะพี่น้องไอ้ห้องไม้เชื้อราแล้วก็เอาบนเช้าผ่า ผ่าตั้งมามาปิดก่อนเนาะ หรือว่าจะเอาไว้ตารางเฮือนแล้วนี่บ่เนาะ เอาไว้ตารางเฮือนบัดมั่งก็ออกคือเก่าหั่นนะพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่บนสิ บ่บ่เอาไม้ใหญ่น้องน้องน้องอ่าน้องไอ้ นี่นี่นี่ ไม้จำได้หนึ่งห้องกันนะ เนี่ยไม้ในห้องกันนะเอาไป นี่ มันมีห้องก็ได้ นี่ไปครับพี่ ครับพี่ อ่า
เดินมาคือไง
ห้องนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็เอาผ้าบัดเนาะผ้าเนาะมาปู มาคนละส่วน ได้ปะ เออ ไว้สุดเลยยับไปอีก เออ อึ๊บ เก็บมันเรียบร้อยก่อนพี่น้องเลย เออ <laughs> ทับมือข่อย ได้ปะ ตรงเลย เออ อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ ไป ปองเลยปองสิเออพารถเออ บัดก็จังเอาผ้าเช็ดเอาบัดเฮาสิแอบแป้นนะ มันจังบ่มีขี้ดินติดแบบนี้ พอเอาปลาดินมันบ่มีผ้า ทงยางห่อนะมันอันนี้พี่น้องเปื้อน เข้าในเลย ปลารถเออ โอเค เอาพี่น้องเรียบร้อยเนาะ มาจังบ่ถือกันนะบัดแล้วเฮา เอ่อเอาผ้าบัดเนาะ ผ้านะ มาปิดไว้เด้อ
เออ
อ่า
เอาหนึ่ง
เออผ้านะปิดแล้วก็เบิ่งเล็กน้อยเด้ออย่าเล็กน้อยเอาผ้ามาพันมายังบ่พันบ่ได้เนาะ
เด้อ
เอาพี่น้องเอ้ย เข้าสู่ อี พี สองเนาะสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคน ฮอดเนาะ แล้วก็ เสียมบัดนี่ อันนี้เสียมเจ้าบ่
เด้อ
อ่าเสียมเขาสิมาขุดบัดนี้เนาะ
เด้อ
ขุดเสาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฝังไว้ อ่า
Nó priet là cái chơi nghe nó quay mẹ ítเลยโดนเนี่ย
อ่า เป็นหนึ่งพี่น้องเห็นทางอันนั้นเพิ่นโทรมาอยู่ อ่า เจ้าของ ไม้เนาะ
โอเคโอเค
Đó
แป๊บนึง
đao kia đao.
อ่า เอาพี่ก่อนเนาะเอาพี่เขาโฮมก่อน
ฮัลโหล
โดยสบายดีอ้าย
เจ้า
อ่าไม้ที่เฮาสั่งรายการไปน่ะมีอยู่เนาะมีบางส่วนบ่
มีมีบางส่วนคือไม้สิบแปดเนาะเขาว่าก็มีห้าเมตรแม่นบ่
อ๋อโดยโดย
เอาห้าคูณสิบห้ายาวหกเมตรก็มีห้าเมตรก็มี
โดยโดย
อืม
เอาเอาตามที่เฮาสั่ง
ไม้แป้นแหละเขา กำลังเอาลงมาไม้แป้นน่ะแต่บ่โดนดอกประมาณมือสองมือที่ก็ของงดกันฝนบ่ตกนะ
อ๋อ โดยโดยแล้วก็เสาได้บัดนี้อ้ายประมาณจักมื้ออ้ายกะว่า
เสานี่ยังบ่มีเสานั้นมีแต่ว่าสิบสี่คูณสิบสี่ยาวสามเมตรห้าเพราะว่าบาบิลลี่เพิ่นสร้างแบบนั้นแต่ว่าสิสร้างให้ก็
อืม อืม
ก็สิบ่โดนดอกคำมันแดงเขาเฮ็ดให้นะประมาณอยู่สี่ห้ามื้อ
โดยโดย อ๋อโอเคเอาซำบัตรเสามาแล้วจังเอามาพร้อมกันก็ได้อ้ายล่ะอ้ายโทรแจ้งเฮาอีกเทื่อนึงบัตรได้เครื่องครบน่ะเนาะ เพราะว่าเพราะว่าทางบาบุญเนาะบาบุญสิลงไปทางเซโนก่อน
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าบัตรบัตรอ้ายได้ไม้ได้ตอกแล้วก็แจ้งเฮาล่ะเฮาสิขึ้นมาเนาะแจ้งเฮาก่อนมื้อนึง
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
เออบอกว่าเออไม้ครบไปเด้อว่าเฮาก็สิเตรียมเครื่องเตรียมของขึ้นมานอนพี่หั่นนะ
ได้ได้ได้ โอเคโอเคได้ได้
เพราะว่าเพราะเพราะว่าเฮามาอยู่พี่ก็หลายมื้อเลย <laughs> ลงหาขอบหาครัวก่อนโดย
เอ อ
<laughs> จะได้ก็โทรหาการแจ้งก็ได้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าเอาเอาขอบใจหลายๆ เจ้าเจ้า
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆโดยโดย <laughs> โอเคพี่น้องเลยเนาะก็เรียบร้อยประมาณ หามื้อเนาะหรือว่าอะไรไปทิศหนึ่งอะไรพี่น้องเพื่อไว้เนาะ หาเพื่อไม่เพื่อตอกพี่น้องเพื่อ หาฝนตกเนาะหรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ จังคอยว่ากันพี่น้องเอ้ย เฮ้ย แม่น้องนิวมันโทรมายังนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกเมียก็โทรมานำแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โทรหากลับกันแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยขอเวลาแป๊บนึงเนาะ ฮ้อนบ่ อืม ฮัลโหล สบายดี
สบายดี โอ้ยแม่ถ่ายคลิปอยู่เด้อ
อ๋อสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี ใช้คือคือหมูดคือมัวแท้นี่
เดี๋ยว ถ่ายไป เสร็จกล้องไหนเอ้ยนิ้วลูก
อืม
จ้ะ
โอ้ลูกชายนี่ลูกชายขอเห็นปะ
อ่านี่เอาเสร็จอ่ะเสร็จอ่ะเสร็จกล้องก่อน
อ่า
ข้างเลยนิ้ว
อ่าแม่นแม่นแม่นอยู่พี่น้องลูกชายก็ได้ อ่าสิลงมาหาลูกชายก่อนเนาะ อ่า
นี่นะแม่นี่พุ่น
ตะตะกล้องยักเข้ามาอีกตะกล้อง เออมันมันแดดเจ้ายักพี่ก็ได้พี่พี่พี่
เอาไหม นะเอาไปไหนกันเพราะว่า
เออมันแดดพี่น้องเลยเนาะ เป็นยังไงมือนี้พอกลับลงเมื่อเด้อ
พ่อชนะแล้ว
พอกำลังสิขุดลักขั้ว อ่าขุดลักแดนให้ข้างน้อง แช่น้องสลาเพิ่นก่อนจังสิลงเมื่อ
เลย
อ่า
เบิ่งเลย
แม่มแม่มแม่มอยู่ลูกชาย อ่า เห็นบ่
เลย
งามบ่
อ่า
งาม
นี่
ไผงาม
ลูกเจ้าเมียเจ้างาม
<laughs> เด้อเด้อพี่น้องเอ้ย อ่า
ตายอ่ะเอาเต้
สาวแซ่ สบายดีพี่น้องพ่อแน่
สบายดี
เออเลย
นั่นนี่ เป็นไงเป็น คุณหมูมาจากทั้งนั้นบ่เป็นลูกหมูน้อยยังไง
บ่มาดิ่งพี่บ่มาเกี่ยวข่าวนะแม่น้องนิวเด้อ
เกี่ยวข้าว
เลย
เกี่ยวข้าวเป็นบ่
หาว่าเป็นกันเฮียน
นิวจะใส่
อืมเขาเกี่ยวเป็นมิแต่หูด
เออ เอาเขาพูดมาให้เด้
อ่า
เกี่ยวบ่เป็น
อืม
เลย
เกี่ยวข่าวบ่เป็น
เลย
มิแต่หูดเอาแล้วว่ะ
โอ้ย
อืม
พอบุญสิมาบ่มานี่บ่
แม่นกำลังสิเก็บเวียกเก็บงานมันแล้วมันทั่วแล้วฟังดักแดนให้น้องแชร์เพิ่นก่อนแล้วก็สิลงเมื่อ กำลังสิขุดลักขั้วผัดแดดซ้ำนี่นะ
มา
แดดซ้ำเนาะน้องแชร์เนาะ
เลย
อ่า
ได้เอาไปใช้ค่ะ
ฮะ
ค่ะเด้
น้องน้องซาร่าเพิ่นนอนแล้ว
นั่น
ซาร่านอนแล้ว
วิน วินบ่เห็นฝรั่งน้อยซ้ำ
เออ
อืม
อืมฝรั่งน้อยนอนก่อนแล้ว เออ
เพิ่นเพิ่นทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวลูกเห็นบ่เห็นบ่
งาม
ลูกชาย
เลย
เอาลูกเจ้ามาเด่นลูกข่อยเด้อ
ก็
เออ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วหากมาแต่อันจอบ อันลุงอ้ายตุ้ยเพิ่นสิว่าเราป่วยนี่
โดยโดย อืม
ตุ้ยเบิ่งแน่สาวอันนั่นน่ะ
<laughs> นี่สาวแซ่นี่แหละผู้เสียเทือนนี่เพิ่นแม่ตุ้ย สบายดีแม่ตุ้ยแน่
หา
แม่เฒ่าข่อย
หาเอิ้นแม่นะ
แม่
สบายดีแม่
ไปดี เลย
จะกินข้าวหรือบ่
แม่เฮ็ดกา เอ๊ะ
จะกินข้าวหรือบ่
แล้ว
กินยัง
ฮะ
โดย
มาเด้อมากินน้ำแม่เด้อ
โดย
<laughs> อืม แม่เฒ่า
โดย
มาเป็นคู่แม่น้องนิ้วเด้อบ่แลเด้อ
อืม
เกี่ยวข้าวติ
โดย
มาเกี่ยวกับ
อืม
โอ้ยน้องนิ้ว
ลงลงมาพอบ่าวบุญสารวัตรเลย
เออ <laughs> เออ อืม
มาบอกทำแม่น้องนิ้ว
เมื่อบ่ บ่เมื่อเนาะเบิ่งแล้วเฮือนก่อนเพิ่นว่า <laughs> เห็นแล้วกำลังสิฟังรักเรียนเพิ่นก่อนเนาะ อ่ามื้อนี้ลงเมื่อน่ะแม่ตุ้ยเอาหยังบ่
เอ้าบ่มีหวายมาแกงบ่
วายบ่มีบ่
บ่มี
เออ
มีเหรอ
อันนี้นะอันกาแฟน้ำข้างน้ำเจ๊ปูนเพิ่นเพิ่นขายหั่นเพิ่นเช่าพอแขกไปซื้อ
โดย
ซื้อบ่แขกเพิ่นเว้าน้ำโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นเว้าน้ำหมอ
เออ
หมอลำประกาศ
โดยโดย
มีหยังไงนะ
ฮะ
มันกงไม้อะ มีหยังมันกงไม้อะ
เอาแพตังเพิ่นแล้วขังเฮือนขังชาติมันหัวเพิ่นนี่แล้วขังขังมันลูกเต้าอยู่นี่แล้ว
เอออุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่ดุ
เออ
บ้านเพิ่นบ่ได้มี
<laughs> เด้เฮือนเพิ่นกันนี่นะเฮือนเพิ่นนี่นะ
เมืองเพิ่นมีนะ วาน เด้อ เฮ็ดดีได้เฮ็ดเพิ่นได้เนาะ
แม่น แล้วกำลังสั่งไม้สั่งตอกมาให้เพิ่นอยู่
เออให้เพิ่นให้เทือนให้ได้ลูกเด้อ
อ่า สิลงสิลงสิลงไปก่อนมื้อนี้ล่ะก็ประมาณเพิ่นสั่งไม้แล้วก็สิขึ้นมาใหม่มาเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นนี่แล้ว
โดย
อืม
โดย
เพิ่นเฮ็ดเฮือนไงอยู่กับลูกบ่
โดย
อยู่กับลูกกับแม่
โดย ลูกกับแม่เฮา แม่คือ
มีแม่บ่
โดยแม่เฮาเฒ่าคือคือแม่คือเจ้านั่นแหละ <laughs>
<laughs> เออ
แม่เฮาจ้อยบ่ได้ตุ้ยเจ้าตุ้ย
<laughs> แม่ตุ้ย
ลูกเอ้ยแม่ก็อยู่กับแม่บ่ต้องเอาผัวนั่นเด้อ
เออ อืม
โดย
พอแล้วลูก
โดย
อืม
ผัวนั่นเลี้ยงแต่ลูกกับแม่หั่นก็พอจำใช้แม่เจ้าน่ะ
โดย โดย
แม่ไปเอาหลานอยู่
ใช้แม่
แม่เฮาเอาเอาหลาน
เออ
อืม ไปเฝ้าหลานอยู่
อืม
<laughs> แม่ตุ้ยนี่เคี่ยวหมากแบบแม่เจ้าน่ะสูบยาปุ๊กเนาะ
โดย โดย
บ้านหันบ่ได้มีหมากบ่ลูกหมากหมากหมากมาเคี่ยวน่ะมีบ่
ก็จะ
หมาก
มักแต่
บ่มีบ่มี
บ่มี
เพราะว่าเพิ่นแท้นี่บ่ได้เคี่ยวหมากเลยแม่ตุ้ยเอ้ยมีแต่เพิ่นสูบยาปุ๊ก
เออ กินยาได้บ่
อ่า
กินยาติ
แม่น เด้อเด้อซะเด้อทั้งลูกเอ่อเฮ็ด
เออ
คุดรักแดนเพิ่นก่อนเก็บเวียกเก็บงานเฝ้าอย่ามันค่ำเด้อ
ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อ
โดยโดยโดยอ่าสบายดีเพิ่นแหน่สดีมีแฮงเด้อแม่ตุ้ย
โดย เอ่อ
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ตุ้ย
โอ้
<laughs> บ๊ายบายลูกจังน้อยพอเมื่อมานี่เด้อ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นพ้อกันเด้อมื้อแลงพ้อกัน
โอ้ยสบาย เด้อ
โดยโดยเฮ็ดเวียกก่อนโดย <laughs>
โอ้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง เมียบุญ
โดย
กับแม่เฒ่าเนาะ
โดย
เอ่อ ไปบ่นี่ไปขุดทางก่อนเนาะ
โดย
อ่า มาพี่ซะมาพี่ก่อนเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะเนาะเนาะ รักตัวนี้เลยบ่ เหมือนนะ เนาะ วันนี้เลย เก็บเอาก่อนเนาะ เอาแล้วเอายังมาทางมาทางไว้เด้อ คงมาขามได้เนาะ อืม อ่ะ เอาก่อนเด้อ หมูจืดเลยเนาะไม่มีเสือกมาเน่งเนาะ อ่า บ่แม่นบอลนี่ยับไปอีกเดี๋ยวพี่พี่
อืม
บ่ยับไปออกก่อนจ้ะ
อืม
เออบอลนี่ เออ ได้บ่ ขุดเป็นขุมเด้อขุดเด้อ เด็กเจ้ยเนาะพี่น้องเนาะตามจริงซื้อนี่แต่อันนี้เพิ่น เพิ่นเฮ็ดหัวโค้งมาพี่ตามจริงมันซื้อพี่ อืม อ้าว อ้าวโธ่ อ้าว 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 หนักหลาย
หนัก
เอ้ย ขุดเลิกเด้อ ขุดซ้ำประมาณนี้เด้อ
เอ้ย
นี่พี่น้อง ประมาณหาสาวเซน แดดช่ำเนาะ อืม ถึงละอย่างนี้ละ <laughs> ใช่ ขุดขึ้นเลยบาดนี่ อืม โอเคเดี๋ยวไปนึง โอ้ โอ้ยังบ่ล้ม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาขอเอาขึ้นก่อนไปนึง หนึ่งสองสามเอาขึ้น ขุดมองเลี่ยมเลี่ยมก็พอแล้วเออ เออ โอเค พี่น้องความจำเต็มเลยโทรศัพท์ก็ได้ อัดคลิปไลฟ์บ่ได้พี่น้อง โทรศัพท์เครื่องจำหน่อย บาบุญนี่คุดสองลักนี่เนาะแต่จะบาบุญไม้จุดไว้เด้อ ไม้จุดไว้ให้เจ้าคุดคือบาบุญคุดนี่เด้อ อ่า ขุด ลักน้ำแดดพี่น้องเอ้ยสิว่ายามแลงมันก็บ่ได้บาดยามแลงพุ่นสิเมื่อ เนาะ คนยามแดด ขุดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เด้อมันจังได้เด้อ มันเพราะว่ามันมี ของตีนซอยเป็นสี่เหลี่ยมเลย มา หนึ่งสองสามอึ๊บ อืม ทบมาเลย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย ตามลงมาเลย ฮ้อนเกิน พอดีซ้ำนี่เนาะเช้าพี่น้องก็ใช้ตะนางก็ว่าเมื่อนาเมื่อใน ความหัวเห็ดสวน อืม โอเคเนาะเอาพี่บัตรนี่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตัวนี้นะบาด แดดอ่อนจะคุดเด้อ นี่ป่ะ น้องแช่ แช่เอ้ย น้องแช่ บาดยังมาแรงยังคุดก็ได้เด้อ มันแดดแห้ง ไว้เนาะอันนี้ คุดอยู่มองในเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ในมองเสานี่เด้อ
เลยเลย
แล้วก็มาตัวนี้บาดนี่
เลย
ใช่ละ ลักคนป้าใช่ละ ลักเสียไปนะ เอาออกเลย บ่ นี่บ่เออนี่นี่เนาะ
เลย
นี่เด้อ นี่เด้อ
เลย พอแล้วให้ฉันแดด
ฮะ
พอ
นี่เด้อ
แดด จะพักผ่อนก่อน
อืม นี่เนาะแล้วก็เอาเสาตั้งนี่เด้อ
เลย
เออวุ้นสิไปทางอื่นก่อน
เลย
ย่านเยี่ยมยามบ่ทันพี่น้องเลยเนาะ
เลย
อ่าพอเฮ็ดได้อยู่แล้ววะ
ได้
ได้อยู่เนาะ
เลย
ฮ้อนแห้งเลยพี่น้องเลยตอนนี้ก็จะงงเลย โอเคเนาะ
ขอบใจเด้อ
โดย บ่เป็นหยังเนาะ
เลย
อ่า ได้พี่น้องเลยเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ บาบุญสิเมื่อก่อนเด้อ
เลย
ไปทางอื่นก่อนยังบ่ได้เมื่อดอกจะไปเยี่ยมน้องปลาอีก
เลย
เนาะแล้วก็แม่ลูกสามพี่น้องเลย คอยเมื่ออีกปันหนึ่งเนาะ
จะมือโชคดีเด้อ
อืม โดย เอาโอเคจ้าพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็ สิขอจบลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ แดดร้อนแห้งหลาย อ่ามือกล้องเฮาก็เหงื่อแตกเนาะ อ่าอันนี้พี่น้องบ่
พี่น้อง
ลูกของน้าบ่าวบ่
นี่ลูกน้องบ่าวนี่
อ๋อนุ่นบ่าวเฮือนหลังนี้เนาะ
เลย
อ่าดินข้างนะพี่น้องเลยเนาะ
เลย
ไปสาโอเคเนาะคลิปนี้ลาก่อนเนาะขอบคุณคุณเนาะ
ขอบคุณ
โดยดูแล
เลย
ลูกลูกเต้าแล้วก็ดูแลเบิ่งเฮือนเบิ่งชานดีเด้อ อ่าก็เฮ็ดนี่แหละ ตั้งละครัวต้นนี้ขุดขุดลงเลิกแน่ก็ได้เนาะ
เลย
เพราะว่าญาติเด็กน้อยเพิ่นมา มาดึง
เลย
มาแขวนหั่นนะเนาะ อ่า ขุดลงเลิกเนี่ยเนาะให้มันแน่นๆเด้อ
เลย
หมอยมันโยกเยกเยกเด้อ
เลย
ตัวนั้นคือกันเนาะ อ่า แล้วก็แผ่นไม้ชะล่าเนาะอ่าเอาอีกอย่างมาปิดไว้ผ้าตังเนาะ ผ้าตังตัวนั้นมันเหลือ ตัดจากตัวนั้นก็ได้เด้อ
เลย
อ่าตัดตัวน่ะ
เลย
ให้มันสั่น สั่นแล้วมามาบกตัวนี้เด้อ เข้าใจปะ
เข้าใจ
เดี๋ยวตัวนั้นมันยาวหลากดินเด้
เลยเลยเลย
อืม เด้อ
เลย
ของอยู่ของกินยังมีครบเนาะ
เออ
ในอยู่ในกินเงินคำเนาะยังมีเนาะ
เลย
อ่ามีแต่บุญสีลงมาก่อน อีกประมาณสำนี้
เลย
ขึ้นมาเจ็ดมื้อเนาะ
เลย
อ่าไปซะพี่น้องเนาะคลิปนี้บุญก็จะได้ขอลาพี่ลาน้องลา ป้าลุงเนาะผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว น้องแซ่หรือว่าช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันแล้วก็ทีมงานเฮาเบิดสุขุสุขคนเนาะ ขอบคุณหลายเนาะมีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนมาเป็นกำลังแรงใจให้กะ บ่มีแรงใจสิ ให้คลิปพอได้พี่น้องอันนี้ก็คือกำลังแรงใจ เอฟ ซี เนาะหลายผู้หลายคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจอย่างล้นหลามเนาะแล้วก็คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ในการเข้ามาเนาะคลิปนี้สาลาก่อนเนาะพบกันคลิปหน้า สบายดีและสวัสดีเนาะขอสุขุสุขคนพบพอ อี พี หน้าพี่น้องเลยเนาะหรือว่ารอบหน้าที่บ้านน้องแช่มื้อนี้ไปก่อนลาก่อนเนาะสบายดี สบายดีเนาะขอบใจทางมือกล้องเฮาหลายๆเนาะโอ้สบายดีเนาะ
เป็นไร
เราอายเนาะมือกล้องก็อายพี่น้องเลยเนาะ อืม ไปจะหากินน้ำกินไหนเนาะ
เออ
เมื่อก่อนเนาะ
เออจะล้างมือก่อน
ฮะ
ล้างมือนี่น้ำ
ใจน้ำ อืม โอเคพอแล้วพอแล้วขอบใจขอบใจ อ่า พระชาพี่น้องลาก่อนคลิปคลิปนี้เด้อละพอกันคลิปหน้าเนาะสบายดีและสวัสดีบัดสุขทุกคนมันอาจจัง เฮ็ดเนาะมัน มันแดดอยู่ มันอาจจะเป็นลมเป็นแรงสักก่อนเนาะไปบ๊ายบาย เออไปพี่น้องเลย